ครับขอสวัสดีครับผมชื่อนายอิทธิกุลดุลยรัตนาชัย ผู้ใหญ่บ้านเซอทะหมู่ที่ 2 ตำบลหนองหลวง อำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก ครับด้านเศรษฐกิจ ทุกครัวเรือนมีอาชีพทำไร่ข้าวโพด แล้วก็ มันสำปะหลัง แล้วก็ต่อด้วยยางพารา ซึ่งมีรายได้ให้กับ ชาวบ้าน ส่วน มีการรวมกลุ่ม ของในหมู่บ้านก็เช่น กลุ่ม ทอผ้า ก็กลุ่ม จักสาน แล้วก็กลุ่มย้อมผ้าทำสีธรรมชาติครับ ด้านสังคมครับ หมู่บ้านของเราผ่านเกณฑ์จปททุกครัวเรือน ส่วนประเพณีวัฒนธรรมของหมู่บ้าน ที่เป็นอัตลักษณ์ของหมู่บ้านก็เช่น ทำบุญเจดีย์ทราย ส่งเคราะห์หมู่บ้านประจำปี ปีละ1 ครั้ง แล้วก็มัดมือ เดือน 8 ซึ่งเป็นประจำของหมู่บ้าน ทุกปี ครับส่วนด้านการบริหารจัดการชุมชน มีการจัดทำแผนชุมชนเป็นประจำทุกปี มีการ ร่วมจัดทำแผนชุมชน และนำแผนชุมชนไปปฏิบัติ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ปลูกป่า การบอดป่า มีการบริหารจัดการ ขยะ เช่น การคัดแยกขยะ การทำฝายกั้นน้ำ การร่วมกันทำแนวกันไฟ ปลูกป่าชุมชน และป่าสมเด็จย่า ครับ หลักเศรษฐกิจพอเพียงเป็นการพึ่งพาอาศัย ตนเองและสังคม หมู่บ้านเซอทะมีการปลูกผักสวนครัวทุกครัวเรือน มีการปลูกผักไว้กินเอง เช่น พริก ตะไคร้ ชะอม กะเพรา และ มีไม้ผล เช่น เงาะ น้อยหน่า มะม่วง อะโวคาโด ลำไย ขนุน ครับ ส่วนใหญ่ ชาวบ้าน ได้น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง ของร.9 ซึ่งเป็นการลด รายจ่ายเพิ่มรายได้ ให้แก่ชาวบ้าน